สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมยางรถแทรกเตอร์มือสองนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นยางหลังรถไถฟอร์ดนะคะ สิบแปดจุดสี่ขีดสามสิบ หรือเบอร์ สิบห้าขีดสามสิบ เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ ได้มาแยกขายหนึ่งเส้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยางเสียยางพังเส้นเดียวแล้วต้องการซื้อนะคะ ก็จัดได้เลยตัวนี้มือสองสภาพดีพร้อมใช้งาน ยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่วเลยพร้อมใช้งานนะคะ ได้มาหนึ่งเส้นนะ อืมสำหรับตัวนี้นะคะ น้ำตาลขอปล่อยอยู่ที่เส้นละ หกพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจโทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ สิบแปดจุดสี่ขีดสามสิบ นะคะ เส้นละ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่วยี่ห้อ Bridgestone นะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะอ่านเดี๋ยวน้ำตาลให้ดูให้ดูนะ เพราะว่าเลขมันอาจจะลบเลือนหน่อยนะ สิบแปดจุดสี่ขีดสามสิบ ผ้าใบหนา แปด ชั้นนะคะ ยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ไม่มีแผลเลย ไม่มีแผลปะ ไม่มีแผลรั่วเลย สภาพดีพร้อมใช้งานนะคะ แต่จะมีร่องรอยตามการใช้งานทั่วๆไปนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รับได้ไม่ซีเรียสนะคะเอาไปใช้งานได้เลย ดอกยางยังเหลือค่อนข้างโอเคมากๆเลย ด้านในไม่มีแผลเลยนะคะ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้าน มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เส้นละ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ เนาะอืมสนใจยังไงก็โทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ ให้ดูประมาณนี้นะคะ